สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับที่ติดตามช่องอีสานเรื่อยเปื่อยอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ คลิปนี้จะพาทุกคนมาดู ต้นสตรอเบอรี่นะครับต้นสตรอเบอรี่ที่ถูกหิมะกลบมาตั้งแต่ หน้าหนาวนะครับ นี่นะครับทุกคนดูความหนา ของหิมะตอนนี้ มันยังไม่ละลายนะครับ ความหนาก็จะประมาณโอ้โห ประมาณ60เซนนะ60เซนนะครับทุกคน เห็นไหมฮะ ถ้าผมยืนอยู่ตรงนู้นก็จะเห็นนะแต่พอดีถือกล้องอยู่มาเลยไม่เห็นนะครับ นี่นะครับลักษณะของ ต้นสตรอเบอรี่นะครับที่ น้ำแข็งมันละลายไปแล้วเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้มันต่างจากประเทศไทยนะครับประเทศเราคือ เป็นประเทศเมืองร้อนเราจะไม่มีหิมะไงคือ ต้นสตรอเบอรี่ก็จะอยู่ได้ตลอดนะครับ แต่ ที่นี่ก็คือถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะปกคลุมไปด้วยหิมะแบบนี้นะครับ ต้องรอนะครับรอให้น้ำแข็งมันละลายแต่ปีนี้รู้สึกว่า มันจะละลายช้าหน่อย ก็เลย เป็นแบบนี้ครับต้องรอเนาะต้องรอ แต่ถ้าเราต้องการปลูกเร็วก็คือเราต้องม็อกก็คือต้อง ไอ้นี่ ตักออกนะครับ แต่อันนี้มันหนาเกินก็คือต้องรอหนามาก แต่ไอ้ตรงโครงข้างบนนี่ก็คือ เป็นโครงที่เป็นโรงเรือนนะครับที่ปลูกสตรอเบอรี่เหมือนกัน แต่ข้างบนนี่คือหิมะละลายแล้วเพราะว่าลมมันจะพัดมานะครับพัดมาจากทางทิศเนี้ย แล้วหิมะก็ละลายเร็ว แต่อันนี้มันอยู่ข้างล่างอยู่จากระดับนู้นลงมาเนาะมันอยู่ข้างล่างเนี่ยก็เลยทำให้ละลายช้าหน่อย แต่ตรงนี้คือปลูกไม่เยอะตรงเนี้ยแต่ข้างบนจะเป็นที่ที่ปลูกเยอะนะครับแต่มันจะมีหิมะช่วงอยู่ตรงนู้นน่ะจะหนาเหมือนกันนะครับ หนามากเหมือนกันหนาแบบนี้นะครับ เราก็จะปลูกตรงที่มันปลูกได้ก่อนนะ ตรงที่ยังปลูกไม่ได้ก็คือ รอไปก่อน นี่นะครับ อาจจะไม่เห็นหน้าผมนะ ฟังเสียงก็พอนะครับอันนี้สตรอเบอรี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับผมจำไม่ได้ละ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ชื่อมันมีหลายพันธุ์นะครับทุกคน ผมก็จำส่วนมากจะเป็นชื่อภาษานอร์เวย์เนาะ ผมก็ออกเสียงไม่ถูกเนาะ ก็อย่าว่ากันนะครับ ก็พามาดูเดี๋ยวถ้าถึงเวลา ถ้าสตรอเบอรี่เราปลูกเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับอีกรอบหนึ่งก็คือต้องไปตัด ใบออก ตัดใบออกก่อนนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น ก่อนก็ได้ครับแต่ตรงนี้นี่คือพามาดูว่าหิมะมันยังหนาอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่หิมะมันละลายละ สักครู่นะครับ อันนี้จะเป็นรถบ้านนะครับ คันนี้ผมเคยนอนละ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะแต่รถคันนี้เขาไม่ใช้แล้วนะครับ เขาไม่ใช้งานและสังเกตดูที่ล้อดูมันเก่าแล้วคันนี้คือเขาไม่ใช้แล้วเขาเอามาจอดทิ้งไว้ที่บ้านคือแต่ข้างในยังดีอยู่นอนได้ครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะ ต่อเนื่องนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ที่ พามาดูนะ ไอ้ตรงนี้จะเยอะหน่อยแต่ข้างบนเยอะกว่านี้อีก อันนี้ก็ นี่นะครับ ใบก็จะ เหี่ยวแห้งไอ้นี่ก็คือเห็นไหมครับหิมะมันละลายเสร็จมันแตกยอดขึ้นมาละ แทงยอดขึ้นมาใหม่เนาะ ก็จะยาวไปถึงนู่นนะครับแต่ มีแผนบอก จะทำต่อไปอีก นะครับ ก็พามาดู นิดๆหน่อยๆนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะประมาณ ทุ่มหน่อยๆแล้วนะครับ ก็ยังสว่างอยู่ ก็เป็นดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะทุกคน หิมะยังขาวอยู่ นู่นบนเขาก็ยังมีหิมะนะ เห็นไหมครับยังละลายไม่หมดเลย อันนี้ปลูกจะใช้ เป็น พลาสติกสีดำนะครับคลุม แล้วก็เจาะรูปลูก ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเวลาปลูกเวลา ผมมาตัดใบเดี๋ยวผมจะถ่ายทุกคนได้ดูอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน ตอนนี้ก็พามาดูคร่าวๆก่อนนะครับ อาจจะ ข้อมูลไม่มีเท่าไหร่เนาะ ก็เป็นเกษตร ธรรมดานี่แหละครับ ปลูกธรรมดานะครับไม่ได้วิชาการอะไรมากมาย <laughs> แล้วก็ปลูกตามที่เคยปลูกนี่แหละครับ นี่นะครับหิมะยังขาวอยู่เนาะ อันนี้จะเป็นโรงเรือนนะครับ ปลูกดอกไม้ โรงเรือนปลูกดอกไม้เนาะ ข้างในนี่ก็ใช่นะครับ ต้นไม้ก็กำลังโต นี่นะครับ คลิปนี้ก็พามาดู ต้นสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ไอ้ที่ หิมะมันปกคลุมอยู่นะ ทุกคน ก็ได้ดูไปพร้อมๆกัน แต่นี่คงอีกไม่นานแล้วครับ อาจจะได้ทำแล้ว เพราะว่ามันไม่มีหิมะแล้วนะมันละลายเยอะแล้ว แต่ละลายเร็วนะครับ ถ้ามันมีแดดเนาะ มีแดดนี่แป๊บเดียวก็ละลายหมดแล้วครับ เพราะว่าแดดจะร้อนนะ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากทุกคน เข้าไปติดตามกดติดตามด้วยนะครับ แล้วอีกฝากอีกช่องหนึ่งของผมนะครับ PNB2T Channel หน่อยนะครับ ทุกคนเป็นช่องมอเตอร์ไซค์เนาะ ตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่ประมาณ 710 คนมั้ง พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ PNB2T Channel เป็นช่องที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์2จังหวะนะครับ ใครที่ชอบก็ ฝาก เข้าไปชมเข้าไปติดตามให้ด้วยนะครับ แต่ ช่วงนี้คือผม จะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ ยังไงก็ขอฝากทุกคนก็แล้วกัน <laughs> ก็ช่องของผมนี่แหละ ทุกคนก็ใครที่ชอบมอเตอร์ไซค์ก็เข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศ แล้วก็ให้ชมว่า หิมะตอนนี้มัน หนานะครับ มันอยู่ ต้นสตรอเบอรี่มันยังโดนหิมะ ทับถมอยู่ครับ แล้วให้ดูว่ามันรอดหรือไม่รอดเนาะ ผมก็ยังงงอยู่เลยว่าเอ๊ะมันรอดได้ไงนะครับ ตั้งปีเป็นตั้งแต่หน้าหนาว ปีที่แล้วนะครับ หิมะเนี่ยมันอยู่นะแล้วมันมาจนมันละลายเงี้ยต้นไม้มันยังไม่ตายเลยครับทุกคน มันก็แปลกดีนะ แต่ที่บ้านเราเนี่ยก็คือร้อนแต่ที่นี่น่ะหนาว มันแตกต่างจากที่บ้านเราแบบนี้ การปลูกสตรอเบอรี่ก็จะแตกต่างกันไปตามลักษณะของ ภูมิภาคภูมิประเทศนะครับ แต่ละภูมิประเทศก็ไม่เหมือนกัน ประเทศหนาวประเทศไม่หนาวนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ